ทาครีมค่ะทาครีม รีบทาก่อนที่หน้าจะแห้งเพิ่งล้างหน้ามาแบบแทบไม่ได้เช็ดหน้าเลยอะ ทิ้งไว้เฉยๆแล้วลูบไปลูบมามันแห้งเลย ผิวมันแห้งเพราะว่าอากาศมันแห้งด้วยมันหนาวกลับมาหนาวอีกแล้วนะนี่ตื่นเช้ามาหนาวหนาวตอนกลางคืนก็นอนแค่เปิดพัดลมไม่ได้เปิดเลยค่ะเปิดแค่หน้าต่างลมหนาวมันเข้ามา เย็นสแมัก็นอนซุกอยู่ที่นอนนั่นแหละ <laughs> หนาวคือกันแมวกับหูจักหนาวคือกัน <laughs> ไปเลาะแล้วป้าเปิดบ้านก็วิ่งตามกันต้อยๆไปเลาะข้างนอกแล้วไปทำธุระส่วนตัวเขา วันนี้น้องเบิร์ดไม่ไลฟ์สงสัยขายดีปังๆมากน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดมีเซรั่มมีสบู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ป้าพร้อมก่อนป้าก็จะเอามาใช้ เอามารีวิวเอามาใช้ อุ้ยทาเยอะไปไหมนี่ รู้สึกว่าหน้าแบบลอยออกมา <laughs> แปะแปะแปะครีมไปไม่ได้ใส่แว่นแปะแปะแปะไปเลย ทาครีมเพื่ออยู่กับบ้านหัวกระงอกระท่านได้ยอม โอ้ยเถามากกว่าดีจักแนว ผมที่ดำๆนี่คือผมย้อมไง แล้วเนี่ยขึ้นมาใหม่เนี่ย ขึ้นมาใหม่เนี่ยขาว <laughs> ขาวเข้าเทรนเขาพอดีเลย หรือจะไว้ขาวทั้งหัวดี <laughs> สิได้เขาเทรนเขา <laughs> น้องปูก็ปังเมื่อคืนนี้ปูก็ปังปังปังเออพวกเธอปังกันเข้าไป <laughs> ใครได้ลองใช้ก็จะชอบไง ใครได้ลองใช้ก็จะชอบ โอ้ยวันนี้ทาเยอะ ทาเยอะ ทาเยอะเนียนเยอะนะคะ ทาน้อยเนียนน้อยเลือกเอา <laughs> ทาเยอะไปหน่อยนึงไม่ได้ออกไปไหนไงอยู่บ้าน เออ ไม่ต้องห่วงเรื่องถูกกฎหมายนะเขามีเนี่ย กลัวผิดกฎหมายใช่ไหมเขามีเครื่องหมายการค้านะคะ มีเลขที่จดทะเบียนอะไรเป็นเวชสำอางเรียบร้อยถูกต้องก็คือไม่แพ้เด็กอายุ 13 ปีใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะป้าว่าผู้ชายอาจจะชอบด้วยซ้ำแบบว่ามันไม่ต้องหลายขั้นตอนทาทีเดียวแล้วก็เสร็จเลยแล้วมันไม่เหนียวมันไม่หนักนะละที่ป้าบอกมันไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนัก พอทาทาไปมันจะเย็นๆแล้วก็เบาๆแล้วก็แห้งหายไปเลย กระปุกละ 99 นะคะ ตัวแทนจำหน่าย 350 ทักมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ